สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาสามีอันเป็นที่รักนะคะ ไปขุดแมงจีนูนนะคะ เดินข้ามทุ่งนาไปเลยทีเดียว ดิฉันก็เตรียมเสียมข้องนะอุปกรณ์ครบครันนะคะ เดินข้ามทุ่งไปเลยเด้อ ไปหาแมงจีนูน อ่า ทีนี้นะตัวแรกตัวแรกเนี่ยตัวแรกไง อ่าตัวแรกได้แล้วค่ะ นะขุดไปนิดเดียวอันนี้ตัวต่อไปนะคะแค่เขี่ยๆก็ได้แล้วค่ะบางตัวก็อยู่ไม่ลึกนะคะ ก็เขี่ยออกมานี่ไงตัวเบิ่มเลยค่ะ ตัวเบิ่มเลย ต่อไปอีกตัวหนึ่ง
ไปหยิบนมมาดื่มดื่มนมบ้างยังครับนี่
อ่านี่ขุดลึกนิดนึงนะคะ บาง
คุณครับ
อ้าว
ไปดื่มนมบ้างยังครับ
ใครอ่ะ สามีดิฉันก็ไม่ไหวนะคะฮะแอบอยู่หลังต้นไผ่สภาพไม่ไหวแล้ว นี่คือผลงานที่ได้นะคะ สับมันบ้างนะแล้วก็